สังคมไทยในปัจจุบัน แต่ละคนก็มีความคิด ความสนใจ ความชอบที่แตกต่างกันออกไป ความแตกต่างสามารถเกิดขึ้นได้กับทุกคน แม้กระทั่งหมู่บ้านของเรา
สาธุพี่น้องฟ้อนใส่เว้า
หมู่บ้านอภิมหามหึมาทางช้างเผือก นั้นมีกลุ่มที่ชื่นชอบศิลปินเกาหลีอยู่จำนวนหนึ่ง ที่คลั่งไคล้ศิลปินเกาหลีเป็นอย่างมาก
แต่เว้ากับฟ้อนใส่ถือกไหม
พวกเธอดูโอป้ากับออนนี่สิควีโยมีมาก ได้ยินว่าจะมาจัดคอนเสิร์ตใน101วันที่ 88 เดือนกรกฎาคมแหละแก ฉันต้องไปดูให้ได้เลย
ฉันจะเก็บเงินเพื่อโอปป้า โอปป้าจ๋ารอกล้วยด้วย ให้ดูรูปนี้สิแม้กระทั่งหลับยังน่ารักเลยอะ
พวกเราไปทางโน้นกันดีกว่า
ไหนไหนฉันขอดูได้สิ
อุ๊ยตายเจ้าแม่คะนี่คืออะไรหรือ ทำไมบุคคลนี้ถึงมีลักษณะการแต่งตัวที่แปลกหูแปลกตาเยี่ยงนี้
เอื้องใดก็ไม่รู้สินะเจ้าคะ
จะเป็นเหตุคือเนาะ
นั่นสินะ ดิฉันก็ไม่รู้เช่นเดียวกันว่าพวกบุคคลเหล่านี้ปลาบปลื้มบุคคลอันนี้ไปได้เยี่ยงไรกัน
ก็ไม่รู้สินะ ท่านมองหน้าเราประสงค์วัตถุสิ่งใดหรือ
พวกเราไม่ต้องการอะไรมากหรอก แค่จะเอารูปพยอมกับหนูนาเราคืน
บักมันสนะบังหันต้น
โปรดปรานพวกนี้ได้ยังไงกันนะ โถแม่คุณ
นี่มันจะมากไปแล้วนะ จะชอบอะไรนะมันก็เรื่องของพวกเรานะ
เฮ้ย
ชี้ชักทำไมพวกท่านจึงไม่รู้จักอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยกันบ้างนะ
วัฒนธรรมไทยน่ะโบราณจะตายไป เชอชี
อย่างน้อยวัฒนธรรมไทยของเราก็ยังดีกว่าบุคคลในกระดาษใบลานที่แต้มสีของพวกท่านล่ะ
What โบราณจุงกระเบย งั้นเรามาแข่งกันปะว่าใครจะดีกว่ากัน
เข้าที่
แข่งอย่างไรหรือ
ก็ประมาณว่าแข่งเต้นเป็นไง
ตกลงเจ้าค่ะพวกท่านจะได้ลิ้มรสความพ่ายแพ้หายนะอย่างแน่นอน
ระวังนิดนึงครับ
ค่ะ ต่อไปจะเป็นการแข่งเต้นระหว่างกลุ่มไทยและกลุ่มเกาหลีนะคะ ขอเชิญฝั่ง cover ไทยเริ่มก่อนเลยค่ะ cover ไทยในการแสดงก็ถือว่ายอดเยี่ยมเลยทีเดียวนะคะ เอาละค่ะ ขอเชิญกลุ่ม cover เกาหลีในการทำการแสดงค่ะ ขอเสียงกรี๊ดให้กับ cover ไทยหน่อยเร็ว ขอเสียงกรี๊ดให้กับ cover เกาหลีหน่อยค่ะ อ้าว จะตัดสินกันยังไงล่ะคะทีเนี้ย ในเมื่อเสียงกรี๊ดไม่ต่างอะไรกันเลย
ยังไงยังไงพวกฉันก็ต้องชนะอยู่แล้วสิ ไม่จริงหรอกจ้ะ ยังไงพวกเราก็ต้องได้รับชัยชนะครั้งนี้อย่างแน่นอน
เสียงอันแหลมของผู้ชมที่ส่งเสียงให้กับพวกเรานั้นดังกว่าเสียงกรีดร้องครวญครางของพวกท่านเป็นแน่
พวกฉันดังกว่า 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 ดังกว่า
ทุกคนโปรดอยู่ในความสงบ ก่อนที่ไก่ในเล้าจะหาย ขณะนี้เจ้าหน้าที่ได้ล้อมคอกแล้ว
ท่านโกโบริ
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
คือว่าเรามาแข่งเต้นกันแต่ว่าตัดสินกันไม่ได้ค่ะ
ยังไงพวกฉันก็ต้องชนะเป็นแน่ ไม่ต้องตัดสินก็น่าจะรู้ผล
อ้อเหรอคะ
พอได้แล้ว ฉันเข้าใจแล้วล่ะ ว่าเรื่องทั้งหมดมันเป็นยังไง นี่ฉันจะบอกนะ แต่ละคนมีมุมมองที่แตกต่าง อย่างเช่น คนที่ชอบเกาหลี เขาก็มีความชื่นชอบส่วนตัว รักในสิ่งที่หลงใหลที่ชอบ คนที่ชื่นชอบในความเป็นไทย ก็รักในสิ่งที่เขาชื่นชอบไม่ต่างอะไรกันเลย แต่ว่าพวกเราก็ไม่ควรที่จะดูถูกสิ่งที่เราชอบ เราชอบอะไรควรให้มีสติตลอดเวลา ไม่ใช่บ้าคลั่งจนเกิดเหตุ เรื่องนี้มันก็เหมือนเรื่องที่เถียงกันอย่างไม่มีวันจบสิ้นหรอก ถ้าทุกคนไม่รู้จักยอมรับสิ่งที่เกิดขึ้นในตอนนี้ ฉันว่าเราควรที่จะยอมรับการเปลี่ยนแปลงดูหน่อยไหม เปิดใจให้กว้างๆ รับสิ่งใหม่ๆที่ดีเข้ามา
ค่ะ
ขอโทษนะ ที่เคยพูดดูถูกบุคคลในกระดาษใบลานแต้มสีของพวกเธอ
เราก็ต้องขอโทษพวกท่านด้วยนะ มีอันฮันนิดา
ดีแล้วล่ะค่ะ ทุกคนควรยอมรับการเปลี่ยนแปลง ทุกช่วงเวลาของชีวิต ย่อมมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นอยู่ตลอด ทุกคนควรยอมรับสิ่งนั้น และไม่ควรดูถูกสิ่งที่คนอื่นๆชื่นชอบนะคะ ควรเปิดใจรับฟังความคิดเห็นจากคนอื่นๆบ้าง ด้วยความปรารถนาดีจากลูกเสือเนตรนารีห้องป .6/6
เฮ้